กางเกง cotton ผู้ชาย oversize ค่ะ เกรด A เลยนะงานตัวนี้คุณแม่ อันนี้ติดไปหนึ่งร้อยตัวนะคะ
ใช่พี่อันนี้เขา fix มาเลยนะว่าหนึ่งร้อยตัวพี่
โอ้โห อ่ะ อันนี้หนึ่งร้อยตัวนะคะคุณแม่เนี่ยเขาเขียนมาหน้า อันนี้เลยป้ายเขาเนี่ย โอ้โห อันนี้คืองาน oversize เลยนะ บอกเลยงานตัวนี้แม่ ยังไง แม่ อันนี้ได้ cargo มาค่ะเนี่ย
เออ
เธอแล้วไซส์มาดีมาก
เออเป็นทรงคาโก้พี่
โอ้โห โคตรจึ้งแล้วพวกกางเกงผู้ชายที่เป็นไซส์นี้เธอหาซื้อยากมากแล้วหาซื้อทีนึงคือราคาเขาแบบราคาสูงเลยนะ
จริง ถูกต้องพี่
แม่เอาไปทำราคาได้เลยงานตัวนี้โอ้โห
จริงเนี่ยไซส์เขาดีมากเลยนะนี่คือเขาเป็นไซส์แบบ
จริงเธอ
oversize ไปเลยนะพี่เนาะ
อ่ะใช่เธอ
ไซส์ดีๆพี่ใครที่แบบหาไซส์แบบใหญ่ๆไปเลยนะแนะนำเป็นตัวนี้พี่เพราะว่าอันนี้เขาแบบโอ้โหไซส์ใหญ่ไปเลยนะพี่เต๋เนาะ
ถูกต้องค่ะ จริงเธอ
อุ้ย
แม่แล้วได้ Dockers มาค่ะดี
เออพี่แนนได้ Dockers ใช่ไหม
อ่ะใช่
ผมได้ Dickies พี่
โอ้โหเธอ
Dickies แตกโอ้โหแล้วใหม่มาก
โอ้ยเหมือนไม่เคยใส่เลยอะเธอโอ้โหเลิศ
นี่ไปห้อย โคตรใหม่พี่ดูนี่ข้างในนี่เป็น
จึ้ง
Dickies อย่างนี้เลย
โอ้ยโคตรฉ่ำ
สวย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 พี่ไซส์ดีไซส์ดีนี่
เนี่ย ผ้ามาใหม่มากเธอแม่ดูเนี่ยแต่ละตัวแต่ละไซส์นะคะ คือทำราคาได้แน่นอน อย่างที่หนูบอกพวกงาน oversize กางเกงของผู้ชายอะเวลาเราเอาไปขายแม่คือขายราคาแรงได้เลยสองร้อย up สามร้อยได้ประมาณนั้นเธอโอ้โหซึ่งว่าขายดีๆหน่อยก็หลักร้อยขึ้นนะคุณแม่
ได้เลยพี่ อุ้ย อันนี้ผมได้ Dockers มาอีกพี่
โอ้โหเธอ
เนี่ยแล้วแบรนด์ไปฉ่ำมากก็เป็นงานเกรด A นะตัวนี้พี่เป็นงานเกรด
อ่ะใช่
A แล้วได้ได้ลุ้นแบรนด์ไปเยอะมากตัวนี้พี่ตัวนี้ก็ไซส์ไซส์แบบไซส์ผมเลยนะ
จริง มีเธอเลิศนะ
นี่เพราะว่าผมก็ใส่สามเจ็ดสามแปดอยู่แล้ว
อ่ะใช่ เนี่ยแล้วนี่เป็นงานผ้า
ประมาณนั้นพี่
cotton อะ เนี่ย
อ่าอันนี้ตีไปนะพี่ไซส์เขานะจะตกอยู่ที่ประมาณสามสี่ถึงสามหกเลยนะ
โอ้โหไซส์ดีเลย
เฮ้ย สามสิบหกขึ้นไปเลยนะ ใช่สามสี่สามหกประมาณนี้นะ
เลิศเลิศเลิศ
นี่อันนี้ของทางร้านเราก็ไปทำงานจัดเซตเอาไปทำเป็นทรงลุงพี่แนนเห็นไหม
อ่ะเป็นไง ขายดีมาก
ตัวนี้แหละที่เอาไปทำทรงลุงพี่เพราะด้วยความที่เอวเขาใหญ่เนาะเขาก็ไปทำแบบจับจีบทำทรงลุงได้อะไรอย่างนี้ได้พี่
โอ้โห เนื้อผ้าดีเลยเธอ
ถูกต้องพี่แล้วงานสะอาดมาก
แล้วพวกซิปพวกกระดุมแม่ไม่ต้องห่วงงานเกรด A ค่ะ งานมาเลิศซิปลื่นปื้อหนูบอกเลยโอ้โห
เออ จริงพี่โอ้โหงาน ยู เอส อะเรื่องพวกซิปกระดุมเอยอะไรเอยไม่ต้องห่วงพี่
เนี่ย แม่ดูลื่นปื้อจริง
ดีอยู่แล้ว นี่
นี่
สีเขาก็ดีเนาะ
จริงเธอผ้ามาใหม่มากเธอเคยเวลาเธอไปซื้อกางเกง
จริง
cotton อะเธอซื้อแพงป่ะราคาประมาณเท่าไหร่
แพงพี่แพงอุ้ยถ้ามือสองก็สองร้อยห้าสิบสามร้อยมีถ้าเป็นงานแบรนด์นะพี่นะอ่ะอันนี้ไอซอสพี่อันนี้ไอซอส
อ่ะ ใช่ไหม ถูกต้องเธอ โอ้โหเลิศ
นี่ สวยมากสวยมากพี่อันนี้ดูจากสีข้างกระสอบเขาก็คือแบบสีเขาจะออกสีครีมสีน้ำตาลสีกรมสีดำไปเลยนะ
จึง อ่ะสีเบจประมาณนั้น
เป็น feel แบบสีสุภาพพี่ใส่ง่าย
อ่ะใช่
match ง่ายพี่ตัวนี้นะ
Dockers ค่ะคุณแม่
อ่าอันนี้แต่งกระเป๋าหน้ามาอย่างนี้โคตรเฟี้ยวพี่บอกเลยนะ
จึงมาเธอ
จริงพี่คนที่เขาเป็นแบบว่าหนุ่มหมีเนาะพี่แนนเนาะเขาจะหาเสื้อผ้าใส่ค่อนข้างยากพี่เพราะว่าไซส์ดีๆหายากมากอย่างอย่างผมเอ้าจะไปซื้อมือหนึ่งใช่ไหม
อ่ะ ใช่ อ่ะ
ไซส์แบบดีๆหมด
อ่ะใช่ไหมเธอ
เราต้องรอของเข้านำเข้าอีกแล้วมันใช้เวลาโคตรนานอ่ะพี่
แม่ลงไปตีตลาดหนึ่ง oversize ได้เลย โอ้โห
ใช่พี่
โคตรผ้ามาดีจริงเธอเนี่ย อันนี้อะไรอะ Comfort ไม่ใช่ Comfort Color ใช่ไหมนี่
นี่ พี่ดูอันนี้บอกเลยว่ารีดมานะหัวจบ
อะไรอ่ะนั่น ถูกต้องเธอ
นึกบอกว่ามือหนึ่งก็ยังเชื่อพี่บอกเลยพี่เอาไปยิงป้ายสักนิดหนึ่งนะคิดว่างานมือหนึ่งจริงๆนะ
โอ้โห อันนี้มามือหนึ่งเลยแม่ ใหม่ป้ายห้อยค่ะเนี่ย
เออ ใหม่เกินไม่ใหม่เกิน
คือใหม่ป้ายห้อยไปเลยเธอเนี่ย
เอออ่ะของผมได้ Dockers มาพี่เนี่ย Dockers ที่เขาก็เล่นกันนะแบรนด์ตัวเนี้ยพอๆกับรีวายเลยตัวนี้ตีคู่กันมาเลยนะตัวนี้นะ
โอ้โหจึ้ง อ่ะ
ตัวนี้ก้อนแบบห้าพันกว่า
Dockers ใช่ไหมประมาณนั้นที่ประมาณสี่พันเก้ากับห้าพันกว่า
โอ้โหแม่
แต่ Dockers ล้วนนะ
ถ้าพวกแบรนด์ล้วน Dockers แม่อย่างที่น้องนิวแจ้งมันจะห้าพันกว่าใช่ป่ะน้องนิว
ใช่กระสอบเล็กเลยตัวเนี้ย
แต่นี้ได้ไปในก้อนนี้แล้วราคามาโคตรจะดีค่ะ
ใช่ก้อนนี้ออก Dockers เยอะเหมือนกันนะออก Dockers เยอะพี่เนี่ยแล้วสีเขาดีมากนี่พาไปดูไปดู
โอ้โหจึง ลดเธอ
สวยสวยพี่
นี
ใส่เสื้อขาวเสื้อกลมตัวนึงนะสีพื้นโคตรเท่เลยนี่
่ จริงเธอ
น้องแนนนะแบบว่าไซเบอร์
เนี่ย
จริง
เนี่ยคือคือหนุ่ม
ใช่ใช่
oversize อันนี้คือไซส์ผู้ชายแบบหุ่นหมีเธอ
เออ
feel นั้นถ้ามาดีจริงเนี่ยเลิศ
อ่าอันนี้ได้แบรนด์มาอีกที่เป็นไอซอสใหม่ป้ายห้อยเลยตัวนี้นะนี่ อันนี้เดี๋ยวมีตัวรีดให้ดูด้วยเนาะพี่เนาะเพราะว่า ตัวนี้รีดออกมาคือเห็นราคาเลยพี่เต๋รีดออกมาคือพร้อมขายพี่ไม่ต้องทำอะไรเยอะแล้ว
เออ ดีเธอสวยมากฮะ
เป็นไรพี่ไหนเป็นไร เออ
เสียเต้น
จริงเนี่ย
โคตรจึ้งเธอ
อ่ะพี่ดูต่อพี่ใครที่เข้ามาแล้วฝากทักทายหน่อยนะพี่
อ่ะใช่
ใช่อย่าวิอย่าอ่อมนะวันนี้
แม่คุยกันได้นะหรือว่าวันนี้มันปิดกั้นเราหรือเปล่าเธอ
ใช่เพราะ ไม่วันนี้วันพ่อไงพี่พี่แม่แม่อาจจะพาพ่อไปเที่ยวหรือเปล่าเออไปกินอาหารนอกบ้านพาไป
อ๋อ
ใช่พี่
ถ้างั้นแม่มาดูย้อนหลังได้นะไม่เป็นไร
ใช่พี่ฝากถึงคนในอนาคตด้วยนะ
นี่คนเนี้ยนะ Dockers ค่ะคุณแม่
เออเนี่ยแล้วบางตัวนะพี่ด้วยความที่เขา fix หน้าใช่ไหม
ยังไง
บางตัวเขา smock หลังมาพี่อย่างเงี้ยมันใส่สบายมันจะไม่อึดอัดตรงเอวนะพี่เนาะเพราะผมเคยแบบใส่แน่นๆแล้วมันเจ็บเอวไง
อ่า อ่าถูกต้อง อ่ะเวลากินแซ่บใช่ไหม
อ่าใช่มันมันเจ็บเอวแล้วมันแบบเหมือนมันรัดมันรัดเลือดอะพี่
เออ feel นั้น เจ็บเอว เข็ดเอวเจ็บเอวเออได้
เออเอา
เลิศเลิศเลิศ ใช่ไหม
เออ นี่
แม่สวยมากแล้วฉันชอบตรงความแบบกระดุมซิปเข้าไปแม่อ่านหนูรูปซิปซิปโชว์เลยเนี่ยเลื่อนปึ๊บ
นี่ดูลื่น เหมือนเขาหยอดน้ำมันมาก่อน
แต่งานมาใหม่จริงเธอไม่ต้องยงไม่ต้องหยอดอะไรค่ะงานมาใหม่มากโอ้
จริง ใช่พี่คือไม่ต้องทำต่ออะไรเยอะตัวนี้นะแล้วเป้านะพี่สังเกตนะเป้าเขาดีมากพี่ผ้า
ใช่เธอ ยังไง
cotton อย่างเงี้ยเป้าเขาดีตะเข็บเขาจะไม่ลุ่ยพี่เนี่ยไปคงไปขาคือแบบโอ้โหเหมือนมือหนึ่งเลยตัวนี้นะ
เออป้อมมันไม่แตก อ่า cutting มาเลิศค่ะโอ้โห
จริงพี่เพราะว่าด้วยความที่น้องเป็นงานเกรดเอเนาะโรงงานเนี้ยบอกเลยว่าเขาคัดมาดีมากพี่ถ้าเจอเสียนิดเดียวนะเขาไม่เอาใส่กระสอบเลยนะถ้าเจอแบบเสียเสียรูใหญ่ๆอย่างเงี้ยพี่เขาออกเลย
อ่า เพราะอันนี้คือเกรด A ค่ะโอ้โห
ใช่พี่
โคตรสวยเธอแม่เอาไปทำราคาได้เลยนะคะตีตลาดแบบ feel oversize ได้เลย
ถูกต้องพี่ตัวนี้เขาตีไปร้อยตัวเลยไม่มีบอกลบนะเป๊ะๆเลยตัวนี้นะเขาเขียนหน้ากระสอบมาเลยว่า
อ่าใช่
fix มาเลยว่าร้อยตัวพี่แล้วกระสอบเขาอ่ะจะอาจจะน้ำหนักเกินสี่สิบห้ากิโลพี่
ถูกต้องค่ะ อ่า
เนาะมันเกินสี่สิบห้ากิโลนะเพราะ fix มาร้อยตัวเพราะว่าผมยกรู้สึกหนักมาก
Dockers ค่ะนี่แล้วราคามาดีด้วยยังไงน้องเนว
เออตัวนี้บอกเลยว่าราคามาดีมากดีแบบดีเลยพี่บอกเลยนะตัวนี้ไม่ถึงสามพันกันพี่แนน
เออ เอ
อันนี้ตีไปร้อยตัวเป๊ะๆเลยนะพี่นะอันนี้เอาไปในราคาที่สองพันห้าร้อยบาทพี่
อ โอ้โหแม่ราคานี้
พี่ดูสองพันห้าได้งานผ้า cotton อย่างนี้ได้ไซส์ดีๆอย่างนี้ไปขายพี่โคตรคุ้มพี่แนน
เลิศ จริงเธอ
จริงทำทรงลุงขายได้ตัวสามร้อย
โอ้โห
หน้าหมอชอนี่ราคาพุ่งมากเลยนะทรงลุงเนี่ย
จริงเธออันนี้ Dockers ค่ะ
อีกแล้ว พี่แนน Dockers ใช่ไหมอ่ะ Dickies ตัวที่สองพี่
โอ้ โหเธอมือหมันจริง
Dickies ตัวที่สองโอ้โหพี่ได้สีครีมกับสีกรมใบแจ่มเลยพี่
สวยมาก สีหล่อมาก
Dickies อย่างเงี้ยไซส์ดีๆอย่างเงี้ยแพงนะ
อ่าใช่
มือหนึ่งก็หลักพันเหมือนกันพี่อันนี้ไปขายสักสามร้อยห้าสิบพี่ราคากำลังดีเลย
จริงเธอ นี่นี่นี่อันนี้เขาจัดโปรปะ
สวยมากสวยมากนี่
อันนี้เราค่ะปกติใช่ปะแม่แล้วก้อนรีวิวแม่หนูส่งให้ฟรีด้วยค่ะนี่
เออก็รีวิวส่งฟรีพี่โคตรคุ้มโคตรคุ้มพี่บอกเลยนะใครที่แบบเป็นสาย
เลิศเธอ
ดี ไอ วาย นะพี่เนาะเอาไปได้พี่หรือว่าใครที่แบบขายแบบไซส์ดีไปเลยตัวนี้ก็เอาไปเติมร้านได้หรือใครที่แบบขายไซส์ธรรมดาอยู่แล้วพี่เอาตัวนี้ไป
ถูกต้องเธอ เอาไปขายคละกันได้
อ่ะเอาไปขายคู่กันได้พี่
แม่โคตรจึ้งแบรนด์มาฉ่ำมาก Dickies ได้ไป Dockers ได้ไปแล้วแบรนด์อื่นๆฝั่ง
อ่ะ
ยู เอส อีกอะ
ไอตรงไอซออุ้ย
ไอซอได้
เออ
อะไรอีกเธอ Dockers ค่ะนี่
เออ อ่ะอันนี้ผมได้
สวย
Dockers มาอีกพี่เนี่ย
โอ้โหอย่างฉ่ำ
บอกเลยว่าแบรนด์ไปฉ่ำมากพี่บอกเลยนะอุ้ยคุ้มนะตัวที่ไม่ใช่แบรนด์ก็สวยพี่บอกเลยเนื้อผมเนื้อผ้าคือดีมากพี่ดู
อ่าใช่ เฮ้ยน้ำผ้าดีจริงนะผ้าเขาต้องแบบผ้ามาสะอาดอะเธอ
ผม ผมชอบอ่าโทนสีของเขานะ
อ่าโทนสี match ง่าย
แบบง่ายจริงพี่เวลาเราจะใส่เสื้อเนาะเราแบบหืมคือใส่ตัวไหนก็เข้าอ่ะบอกจริงเนี่ยสวยมากสวยมากพี่
จริง คือเป็นสีที่ผู้ชายจับ match ง่ายคุณแม่สี earth tone สีเขียวก็เขียวขี้ม้า feel นั้น
อ่า Dockers ครับพี่
ข้อจึงสีบอมสีเบจมีไปสีกรมมีไป
ถูกต้องพี่ นี่
เลิศคือสีจะไม่โดดออกจากเนี่ยน้องนิว
จริงพี่ สวยสวยสวยประทับใจมากพี่
จึง นี่เลิศเลิศอันนี้ฉันก็เห็นหลายตัวแล้วน่าจะเป็นแบรนด์ฝั่งเขาปะ
อันนี้อะไรเอ่ย อ่า
ฮักฮักก้าอะไรเนี่ยแม่ลองไปเช็คดูนะ
อุ้ย
สวยอะเธอ
พี่แนน
อะไร
ผมได้ทรง cargo มาพี่
เอ อ
นี่อันนี้บอกเลยนะ cargo งาน ยู เอส นะพี่กระสอบเล็กนี่เขาขายกันเท่าไหร่เจ็ดพันเก้าแปดพันบาท
เท่าไหร่
แพงแพง ใช่ไหมเป็นอ๋อหมื่นใช่ไหมโอ้เป็นหมื่นเลยเหรอแล้วได้เป็นในก้อนนี้ด้วยใช่ไหมได้ไปกี่ตัวแล้วพี่แนนไม่ได้นับเลย
โอ้โห โคตรจึ้ง ไม่ได้นำเหมือนกันนี่แต่ได้ไปเยอะอยู่นะเธอในก้อนเนี้ย
เอา อ่ะ พอได้พอได้ไปพี่แต่บอกเลยว่าคุ้มพี่บอกเลยนะใครเอานะนะพี่นะก้อนนี้สองพันห้าพี่ก้อนใหม่ก็สองพันห้าแต่ว่าก้อนใหม่ไม่ได้ส่งฟรีแล้วนะก็รีวิวได้ส่งฟรีไปเลยพี่คุ้มๆนะพี่นะนี่สวยๆพี่บอกเลย
โอ้โหเนี่ย สวยมาก แม่เอา นะใครที่แบบหรือว่าอยากเอาไป ดี ไอ วาย แม่ทำทรงลงได้อัพราคาได้เลย
ขีดห้า อ่าจริง
ไอซอสค่ะเนี่ย
อันนี้ที่ร้านเราเอาไปทำทรงลุงหลายกระสอบมาก
ก็อันนี้เลย
ตัวนี้เลยตัวนี้นะเอาไปทำหลายกระสอบมาก แล้วก็ขายหมดพี่
ขายเยอะจริงเธอทำไม่พออ่ะ
ขายดีมากพี่เพราะว่าทรงลุงอ่ะพี่อ่าเอาไปจ้างช่างตัดนี่ก็โอ้ก็พอคิดมาก็ได้กำไรดีนะถ้าเอาไปขายปลีกเป็นรายตัวเขาขายกันสามร้อยห้าสิบสองร้อยห้าสิบนะพี่เนาะ
จริงเธอ อ่ะ feel นั้นได้เลย
ใช่พี่คุ้มคุ้มน่าเอาไปทำใช่
มือสองอะนะ
ราคาแบบถูกๆเลยนะสองร้อยห้าสิบเนี่ย
โอ้โหแม่แนะนำใครที่แบบแม่ไปดีลกับร้านตัดเย็บได้เลยว่าแบบเออเนี่ยฉันจะทำทรงลุงนะจ้างช่างไทยเลยช่างไทยทำสวยนะเธอ
อ่า ใช่พี่ จริงพี่
เนี่ย
ร้านนี้บอกอุ้ยพอมีจำนวนแบบว่าให้แม่ๆตัดไปทำทรงลุงได้นะ
อ่ะถูกต้อง
เออ
เฮ้ยร้านเราจะเป็นเอกลักษณ์เลยนะเพราะว่าทรงลุงอ่ะหายากมากมันต้องเอาไปตัดไปทำให้เป็นทรงมันคุณแม่ เขาอ่ะใช่ทรงลุงสำเร็จแต่แม่จะส่งกันแพงมากแต่เนี่ยแม่สามารถเอาไปทำเองแล้วขายเองได้เลย
อืม ส่งไออันนี้เขาส่งก็เกือบตัวกับร้อยนะที่อื่นอ่ะ
อ่ะใช่
เขาส่งตัวเป็นร้อยเลยนะพี่ทรงลุงอ่ะแล้วก็มี
โอ้โห
rate อีกนะพี่แนนไม่ใช่ว่าแบบโอ้ยซื้อห้าตัวส่งตัวร้อยไม่ได้นะ
จริงเธอ ตัดได้จ้ะคุณแม่ขายเฉยๆก็ได้เอาไปตัดทำทรงลุงต่อได้หรือว่ายังไงก็ได้คุณแม่คืองานมันเห็นราคามันเห็นแนวทางเยอะเธอ
ถูกต้องพี่ ใช่พี่ ถูกต้องพี่
เนี่ยสวยมาก
หรือใครเอาไปเจาะกลุ่มตลาดคนแบบว่าอ่าหุ่นหมีหน่อย
oversize อย่างเงี้ยได้
อ่าไซส์ดีๆหน่อยพี่แนะนำตัวนี้เลยเพราะว่าไซส์เขาตอบโจทย์จริงๆพี่บอกเลยนะว่าประทับใจแล้วก็ผ้าสะอาดมากพี่ตัวนี้นะนี่
โอ้โห นี่แล้วได้ค่ะก็อีกตัวค่ะเธอ
มาอีกพี่ทรงคาโก้มาอีกคุ้ม
แล้วไซส์ดีด้วยคือแบบตัวนี้ขายสองร้อยขึ้นได้อะด้วยความ
มาอีกเหรอ
oversize อยู่แล้วแล้วเนี่ยทรงคาโก้
อ๋อ พี่แนน
อะไร
Dickies ตัวที่สามพี่
โอ้โหแล้วใหม่ป้ายห้อย
Dickies ตัวที่สามพี่โอ้โห
เธอ
ตัวนี้กระสอบนี้ออกสามตัวนะพี่
อ่ะใช่โคตรจึ้งอ่ะ
ปกติเนี่ยไม่เกินหนึ่งถึงสองตัว
อ่ะ
แล้วอันนี้ก็เล็กนะ
ถูกต้องเธอ
ปกติถ้าเราเจอ Dickies ออกเยอะน่าจะเป็นงานญี่ปุ่นเนาะ
ใช่ใช่ใช่
แต่อันนี้ก็เล็กได้ไปเกือบสามตัวแล้วพี่
โคตรจะทำ
ฉ่ำมากฉ่ำมาก
เธอแล้วเพียวเขายังอยู่อ่ะไม่ดู
ไม่ป้ายห้อยพี่
โคตรดีแม่จัดได้จัดนะคะ
จริงราคานี้ได้คุณภาพไปด้วยนะ
จริงเธอ
ได้งานเกรดเอไปขายพี่ราคาสองพันห้าคุ้มมาก
โคตรดี
ฮะ
อะไร
พี่แนน
โอ้โหแม่
Dickies ตัวที่สี่พี่
แม่ก้อนนี้ต้องออกนะ
สี่ตัวนี้ก็คุ้มแล้วเพราะว่าโคตรใหม่
Dickies ปกติเขาขายกี่บาทถ้ามือสองนิว
มือสองเหรออู้ห้าหกร้อยพี่มือสองนะอันนั้นไซส์ธรรมดาด้วยนะอันนั้นไซส์ธรรมดาด้วย
โอ้โห อ่ะอ่ะอ่ะ เฮ้ยถ้าใช้แบบนี้ก็เจ็ดแปดร้อยได้ปะ
ใช่พี่ราคาก็เด้งเลยนี่อุ้ยสวยสวย
แม่จัดได้จัดนะคะ
สีเข้มมากสีเข้มมาก
เอานะเอานะ
นี่
ฮะ อ๋อแม่ถามว่าเดรสชีฟองแฟชั่นมีไหมคะ
เดชีฟองแฟชั่น ฮะ
มีค่ะคุณแม่ แม่มีรีวิวอยู่นะพี่สมหมายจำนงเลิศแม่ทักหาพี่แอดมินขอดูรีวิวเพิ่มเติมย้อนหลังได้นะคะ
นี่มาอีกเหรอ เออ เป็น Wrangler ด้วยพี่แนน
เขาเขาน่าจะเป็นคนต่างชาติแน่เลย
เออผมได้ทรง cargo มาพี่เป็น Wrangler อ่ะพี่แนนคุยกับลูกค้าเลย
นี่ เลิศเธอ บอกบอกแล้วแม่ทักหาพี่แอดมินนะมีนะคะเดรสชีฟองแฟชั่นนะคะนี่เลิศเธอ
นี่มา นี่ชมกันต่อนะสำหรับตัวนี้นะพี่ใครที่เพิ่งเข้ามาขอย้ำอีกทีนึงนะอันนี้เป็นกางเกง cotton คุณผู้ชายเป็น oversize นะพี่นะเป็นงานเกรดเอเลยก็เล็กเนาะพี่เนาะ
หนึ่งร้อยตัวนะคะคุณแม่
หนึ่งร้อยตัวไปเลยพี่ไม่มีบวกลบตัวนี้เขา fix มาเลยว่าหนึ่งร้อยตัวพี่ตัวนี้บอกเลยว่าแบรนด์ออกไปเยอะมาก
อ่ะใช่
Dickies ออกไปสี่ตัวแล้วแล้วก็มีด็อกกง
อ่ะใช่
Dockers ที่เยอะ
Dockers ได้ออกไปเยอะมากอ่ะ
เยอะเยอะเยอะมากพี่
โอ้โหแล้วได้ไซส์แบบนี้คุณแม่ทำราคาได้แน่นอนนะ
ถูกต้องพี่
สีสวยมาก
สีดีจริงนะพี่ดูดินี่
โอ้โหแม่แล้วหนูได้ลีมาค่ะ
เออ
เธอมันเลิศเกิน
จริงพี่
อย่างหล่อเธอเนี่ยแล้วผู้ชายอ่ะเขาชอบใส่สีอะไรแบบนี้อยู่แล้วยิ่งกางเกง cotton มันดู smart เนาะเฮ้ยอย่างอย่างวันนี้ตรงนี้ก็
ใช่พี่นี่
cotton มาปะ
ใช่ใส่ผ้า cotton มาเหมือนกันพี่ตัวนี้
จริงเธอ
นี่
เลิศเลิศเลิศ
ด้วยความที่สีแบบว่าสีเขา match ง่ายนะพี่เนาะ
อ่ะใช่
คือไม่ต้องคิดเยอะเลยเวลาจะออกบ้านทีนึงอะ
เนี่ยอย่างที่บอกแม่ไปตีตลาดได้เลยเพราะว่างานแบบนี้หนูไปเดินตลาดแล้วพวก oversize ยังไม่ค่อยมีใครขาย
ยังโอ้โหยังไม่มีใครตีตลาดเลยนะตัวนี้พี่คือแบบ
ใช่เธอคนขายน้อยนะ
น้อยพี่คนซื้อเยอะนะบอกเลยแต่คนขายน้อยพี่ตัวเนี้ย
ดังนั้นคู่แข่งเราแม่ตัดไปได้เลยน้อยแน่นอน
ใช่พี่แล้วคนแบบว่าไซส์ดีๆอย่างนี้ใช่ไหมอย่างผมหากางเกงไซส์ดีๆเนาะ
อ่ะ
ผมก็จะซื้อจากคนนั้นเลยนะเพราะว่ารู้สึกว่าเอ้ย
อ๋อ
คนนั้นเขามีขายเพราะว่าคนอื่นแบบ ยากมากอย่างเมื่อวานผมจะไปซื้ออ่ะผมบอกว่าผมเอวสามเจ็ดสามแปดร้านแม่ไม่มีลูก
ใช่ใช่ อ่ะ อ่ะใช่ไหมมันจะหาไซส์ประมาณนั้นยากมาก
ใช่ ถูกต้องพี่แต่นี่ก็
ดังนั้นไม่เอาไปเลย
สามตัวนี้นะพี่นะสามหกขึ้นไปเลยคือไซส์จะดีๆไปเลยพี่ตัวนี้
โคตรจึ้ง เนี่ย Dockers ค่ะคุณแม่เนี่ย
เออนี่
ประสบการณ์ตรงจากน้องนิวนะเห็นปะหาไซส์ยากมากแม่ไปขายได้เลย
Dockers มาพี่
ทำไมล่ะพี่ติดอะไรล่ะดี
เออ มาดูกันต่อพี่ดูกันต่อ
จึงจึงจึง
ก้อนรีวิวยังว่างอยู่นะพี่นะหรือใครเอาก้อนใหม่ไปลุ้นเองก็ได้หรือว่าใครจะตัดแบบห้าก้อนสิบก้อนยังได้นะตอนนี้ยังได้อยู่ยังพอมีจำนวนอยู่นะพี่นะอันนี้สองพันห้าพี่คุ้มๆเลยตัดเยอะก็มีส่วนลดให้อีกพี่เออ
เออ เนี่ย อ่ะห้าก้อนสิบก้อนมี rate ส่งให้ค่ะคุณแม่นี่
ถูกต้องรหัสก้อนใหม่นะพี่นะ BU หนึ่งสองพี่
มาได้เลย
BU หนึ่งสองนะพี่นะรหัสก้อนใหม่นะ
งานสวยๆแบบนี้แนวทางขายแนวทางทำเยอะมาก
จริงพี่ทำต่อได้เยอะเพราะว่าโอ้โหสภาพดีแล้วราคาดีมากตัวนี้พี่บอกเลยคุ้มๆไปเลยตัวนี้
อันนี้จอนเบย์ค่ะเนี่ย
เออเนี่ยบางตัวแบรนด์ฉ่ำมากพี่เอาไปเข้าเอวแล้วแบบขายแบรนด์ยังได้เลยพี่จริงแล้วเข้าเอวราคาก็ไม่แรงนะบอกเลย
ใช่เถอะ อ่ะจริง เออใช่ไปตัวเยอะมาก
เยอะจริง อ่ะ Dockers มาอีกพี่โอ้โห Dockers เยอะมาก
แล้วหนูโชว์แม่โคตรละเอียดอะเวลาแม่ดูรีวิวย้อนหลังจะได้เห็นแล้วก็พิจารณาว่าแบบเฮ้ยแนวทางนี้ฉันเอาไปทำอะไรได้บ้างอ่ะ
จริง ใช่พี่เนี่ยแต่ไซส์มันดีแต่
เนี่ยเนี่ยแม่ดูไซส์นี่
ไซส์ดีไซส์ดีพี่ดูไม่เห็นขา
เห็นปะไม่เห็นนะน้องนิว
เอาไม่ไม่เห็นเนาะ
โคตรจึงแต่แบบไซส์น้องนิวได้เลยคุณแม่อย่างที่บอกเอวเท่าไหร่ขึ้นนะน้องนิว
จริง เอวสามเจ็ดสามแปดพี่เออ
เออ ฮะ
นึกเอวผมเอวกระสอบอย่างเงี้ย
หมายถึงเอวในงานกระสอบอ่ะ
อ๋อสามหกขึ้นเลยแม่
อ่าใช่ ฉันไม่ถามเอวเธอฉันถามเอวเธอ นี่
สารล้มเหลวเวอร์
สามสิบหกขึ้นเลยนะแม่ดังนั้นไซส์ดีขายง่ายแม่ขายสองร้อยได้อ่ะ
มา
แม่